ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ ก็แล้วครับช่วง สงกรานต์ครับช่วงวันหยุดแดดแต่เช้าครับยังเช้าอยู่เลยครับแต่ว่ามันแดดหมู่บ้านนี้ ว่านฝนตก ตกเบิดมือว่าน มื้อนี้จักโมงนะ วันที่เจ็ดโมง <laughs> เอา มา ฮอดหมายแล้วครับ สภาพไม้ มาเอาเธอก่อนนี่ทุกคนต้นเผาต้นนั้น ป่าโซนทั้งในนี่ เอาคำหมันมาใส่ ที่ใดอยู่ภูมิ ลากะ ที่ใดอยู่ต้นหมาก นี่ขันยังขันอยู่ครับมีขันอยู่ สิลองใส่โซนนี่เบิ่งครับ บ่ได้ใส่ มันก็มีไปทั่วแล้วครับนก อ่ะ อาจารย์ ท่านใดออกก็ให้มันหมานเด้อครับเด้อช่วงนี้ ช่วงวันหยุดสงกรานต์หน้าเทศกาลครับ ผู้เพิ่น ไปเที่ยวไปหยังกะ เที่ยวให้สนุกนะครับ หลีกเลี่ยงละ เมาบ่ครับ เพิ่นรณรงค์มาครับกะสิ บ่เป็นการเสียเวลาครับ กะสิเอาไปขึ้นแล้วครับ มามื้อนี้ก็มาครับ ขมาน ผมเอาไอ้ ลุงโลดออกมานำครับมื้อนี้ขนหางพ่วมสิปงขึ้นมา เอาออกมานำ จานเพิ่นลงถีบ <laughs> เอา รุ่นมันครับอาจารย์เป็นจังได อ่ะมันสิจัง มา ลุ้นมาชมไปน้ำกันครับอาจารย์เป็นจังไดมื้อนี้ เหี่ยวหลายมือล่ะ <laughs> เหี่ยวหลาย หลายคลิปล่ะเอาลุ้นมันครับอาจารย์ ครับลุ้นเบิ่งครับ <laughs> ไปไปลองเบิ่งบาท เป็นจังได <laughs> กันเรียบร้อยแล้วครับ กับเจ้ากับหมันอ่ะเอาตัวมันบาด ข้าวเดียวครับ นี่ละก็ถือมองเพิ่นหาว หมัน ขั้นมองหาวนะหมานโหลด เข้ามา ผมตั้งกล่องไว้ ใส่ หันหลังมาให้มาบ่ทันหอด กล่องครับ เพิ่น มาล่ะ เอาคือย้อนตาสาบแนวนั้นบาดนี่ <laughs> แต่ว่านกยังหลายอยู่เลยครับ ยัง พูด ย้อนตาบสาบ เห็นบ่ พูด อินปาบปาบเสียงแค่แดอยู่ครับ ฮะ ตัวมันลงมาเบิ่งบาด เอา ตัวมันลงมาเบิ่ง ช่วง สองสามมือบางหันกะ แห้ว เอา ตัวมันลงมาเบิ่งฝุ่นยังคันโยนเฉยอยู่ ขมาน กะ เป่าเรื่องหมัน นกหมานก็สิมี ที่ผมต่อมานะครับ ก็สิ มีตัวหนึ่งที่หมานกว่าคำหมานอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ ไป ไปอยู่ค่ายอื่นล่ะ <laughs> ตัวตัวที่มันมันหมานตัวหนึ่งหมานกว่าคำหมานครับตัวนั้น เป็นเจ้าสามเกลือครับที่หมาน ตามที่ผมต่อมา อาจารย์หลายๆท่านที่ เคยติดตามเคยเบิ่ง ก็สิรู้จักอยู่ดอกครับเจ้าสามเกลือ ตอนนี้อยู่บึงกาฬนะครับอยู่น้ำ ทั้ง หน้าผู้วดลทองท่า อยู่ฝ่ายปกครองอยู่น้ำอส <laughs> เอา น้ำอยู่เสียงก็คือจังตรงแดอยู่ ไปเบิงโตมันอยู่รถพุ่นละ กา นี่ เจ้าสามเกอครับที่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 หมานกลัวขหมานนะครับ ตามที่ผมต่อมา กะ ผู้ใด ยังคือทอดคิดถึงสามเกอกะ ผู้ละ เข้าไป เบิง อยู่น้ำ เฟซ ของดชภูวดลทองทาผู้ละ เข้าไปเบิงเข้าไปติดตามเบิงสามเกือหมานคือเอาไปอยู่น้ำเพิ่นก็ได้ นกหมาน เปลี่ยนมือแล้วบ่หมานบ่แม่นครับ หมานคือเขา ขันตัวมันหมาน ครับก็ฝาก ผลงาน ของเจ้าสามเกอไปอยู่น้ำพุละ น้ำทีมงานบึงกาฬ นกเขาใหญ่เมืองบึงกาฬพุละ อยู่น้ำพอแป้งทีมงานทั้งพอแป้งทั้งอันนี้พุละ <laughs> ทั้งนาโดนทีมงานทั้งบึงกาฬพุละ ทุกทุกท่านนะครับที่บ่ได้เอ่ยชื่อ <laughs> เอา รถก็มาพอรถ เอาเอาแอบแอบข้างเพิ่น ข้างทางเป็นจังซี่ล่ะ เอา กะ ยัง คือหอดคือถึงไปมาหาสู่กันคือเก่าล่ะครับ กับทีมงานทางบึงกาฬบ่ถิ่มบ่ป๋า บ่ไล่บ่ละกันจะคือละ มิตรภาพ แท้มิตรแท้เป็นจังซั่นล่ะครับ มีหยังกะ ติดต่อหากันเอาคบกันบ่ได้หวัง สิ่งตอบแทนมันเป็นจังซั่นล่ะครับบ่ บ่บ่ได้หวังอันนั้นบ่ได้หวังอันนี้ มัน คบกันในเงาครับ ถ้าคบกันหวังผลประโยชน์นั่น บ่ได้โดนครับ พอเฮา ลักษณะ เฮาได้ดีกว่าหรือว่าทำท่าสิ อันนั้นอันนี้กว่าก็เกิดการอิจฉากันขึ้นมาครับวงการมีทุก ทุกวงการครับ แต่เฮาอย่าไปซีเรียสอย่าไปถืออย่าไปว่าอย่าไปซ่าคนประเภทนั้น อย่าไปสน เฮาก็เฮ็ดทางเฮาไปอย่าไปงึด มนุษย์ปานนั้น งามงามนกเอ้าเว้าเรื่องนกบ่มันสิม่วนอย่าไปเว้าเรื่องจังซั่น <laughs> งาม ทายขนมึงแน่นกนกป่า อย่าว่านกป่าทายขนเราสิบ่หาวบ่คือเด้อครับถือโตหาวถือมือเพิ่นศูนย์คือเอากันกับคนครับ ยันหลายกับมนุษย์ ถือมือศูนย์กับมาเบิ่งแน่ อีพ่อเอ๋ย <laughs> บ่ได้ บ่ได้สนหน้าอิดหน้าผมละ คันมือใจดีนี่มา มือจกปากก็บ่กัดดอก <laughs> กะ มาตรฐานเดียวครับกับเจ้าขมาน สายหมาน แต่กะหมานสู่สามเกลือบ่ได้ กะยังมีอีกหลายตัวอยู่ครับนกในค่าย มันกะเป็นช่วงช่วงได้ออกเอาตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งก็บ่ได้ออกเพราะว่าต่อผู้เดียว นกต่อ อยู่ในบ้านก็ได้ก็มี ลี่จ่อยลี่จ่อยกับหมานอยู่ดอก ขนเพิ่นน่ะสิหล่นๆช่วงนี้ ก็เลยบ่ได้เอาออกมา นกดินก็ยังเล่นยังอันนี้คือเก่าครับ ก็สิมีเล่นช่วงนี้ก็สิเป็น เจ้า ลุงโรดกับหำแหล่ครับ ส่วน ลูก อังโลปอขาสองหนึ่งนั่น พอดี จานที่เราใส่เพิ่นฝากนกแม่ขึ้นมา นกสายโผนเพิ่น ก็เลย เห็นตัวนั้นมัน คารมมันคือจังปากเบาก็เลยลองเอาตัวนั้นเขาผสมเบิ่งครับลูกอังโลพาไปเรื่อยๆครับ เฮ็ด สาย พัฒนาสายไปเรื่อยๆครับ เอาตัวนั้นใส่ตัวนี้เอาตัวนี้แม่นั่นใส่ ขยายไปเรื่อยๆเฮาก็จังเอาเอาเด็ดกับเด็ดมาผสมกันเบิ่งครับบานนี้ เพราะว่ามันต่างแม่ต่างพอต่างสายพันธุ์แล้วเอามาเอามาใส่กันเบิ่ง มันก็อาจสิดีขึ้น แล้วก็ฝาก ติดตาม นก ที่ผมบอกเขาผสมมือนั่นครับเป็นนิลการ เป็นนกแม่ที่ ที่หน้าผู้วดล ต้องท่าเพิ่นฝากมาให้นะครับ กับดีแล้วครับ เป็นนกดำนก นิลการเป็นนกมงคลที่หายากแล้วครับ มันสีดำไปเบิดครับเบิ่งในคลิปนั่นล่ะ ผมก็มาใส่กับสามกุกเสียงใหญ่ของอาจารย์ธีรชัย ก็ฝากกด ฝาก ติดตามนะครับว่าผลมันสิออกมาจังใด ก็รุ่นอยากให้มันเป็นนกดำเพื่อนล่ะครับ แล้วก็มีมีอีกตัวหนึ่ง ที่ จะไอที่นาผู้วดลเพิ่นฝากมาครับก็สิเป็นตัวสอยรอบข้อ ผมก็จังสิบ่ทันเอาลงคลิปบ่ทันโฆษณาบ่ทันโปรโมทเพราะว่า ผมสิรอเบิ่งว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ถ้ามันเป็นตัวแม่ผมก็สิเอาเข้าผสม เอาเข้าผสมเบิ่งถ้าลูกออกมาเป็นสอยรอบข้อก็ถือว่า มันเป็นโดยธรรมชาติ เพราะว่าเย็นนี้ก็บ่ทันการันตี ทั้งหน้าผู้ดลแกเพิ่นก็บ่ทันได้การันตีว่า เป็นจังไดแต่ว่าเพิ่นได้มาจากฝั่งลาวนะครับ เพิ่นซื้อ นกที่ทางฝั่งลาวเพิ่น ดักได้ เพิ่นก็ซื้อมา เพิ่นก็เห็นว่าเป็นของแปลกเพิ่นก็ซื้อมา ซื้อมาเพิ่นก็ฝาก ขึ้นมาให้ผม เล่น นี่แหละครับฝากมาโดยบ่มีค่าใช้จ่ายครับกับหน้าผู้บดล เป็น น้องนุ่งที่ คบกันมาดนแล้วครับ หลายปีแล้วล่ะ แต่ ผมขึ้นมาอยู่แพร่ใหม่ๆพุ่นละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่ไอ้น้องทุกๆท่านนะครับอาจารย์ทุกๆคน ทุกๆจังหวัด ทุกๆพื้นที่ ภาคเหนือภาคใต้ ตะวันตกตะวันออกภาคอีสานนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ อ่ะเก็บเก็บ บ่ท่านได้ใส่ถุงได้บาท เอาใส่ถุงไว้ก่อน มานมาแล้วขมาน เบิ่ง